สวัสดีครับลูกทุ่งวาฟาร์มนะครับผม หลังจากผมก็ได้ห่างหายไปโดนนะครับผมบ่ได้ลงคลิปอัปเดตให้พี่ให้น้องเฮากับ การเลี้ยงหมูนะครับผมหรือว่าให้คำปรึกษาการเลี้ยงหมูนะครับแต่ว่าก็บ่ได้หายไปไสนะครับผมก็ยังเลี้ยงหมูอยู่คือเก่านะครับผมแม่พันธุ์ของเฮาก็ ด้านหลังนะครับผมมีคลอดเรื่อยๆนะครับ อ่ามื้อนี้นะครับผม ผมจะมาแชร์นะครับผมเป็นการแชร์ประสบการณ์นะครับ สำหรับพี่ๆน้องๆเฮานะครับผมหรือว่าเกษตรกร ทุกคนนะครับผม ที่ต้องการเลี้ยงหมูนะครับ แต่ว่า ไม่มีเงินทุนนะครับผมพี่น้องครับ ต้องการเลี้ยงหมูไม่มีเงินทุนเริ่มต้นสักบาทนะครับผมก็เป็นอีกหนึ่งแนวทางนะครับผมที่ผมมาจะ แชร์ประสบการณ์นะครับผมสำหรับ พี่ๆน้องๆนะครับผมหรือว่าเพื่อนๆเกษตรกรนะครับอยากเลี้ยงหมูไปเข้าเรื่องกันเลยนะครับผม ถ้านะครับผมเราต้องการเลี้ยงหมูนะครับไม่มีเงินทุนนะครับผมก็มีอีกหนึ่งทางเลือกก็คือนะครับผมเป็นการกู้ นะครับคือเป็นการกู้ธกสนะครับผมผมเองนะครับผมกะ ได้กู้ธกสนะครับผม นะครับผมแม่นะครับผมแม่เป็นสมาชิกกับธกสนะครับผม ก็ ใช้เป็นที่นาที่ประกอบทำมาหากินของเรานะครับผมไปค้ำประกันนะครับผมกับธกส เพื่อจะนำเงินออกมา เป็นเงินทุนเงินต้นนะครับผมสำหรับการลงทุนการเลี้ยงสัตว์นะครับ แล้วเฮ็ดจังไหนนะครับผมถึงจะได้เงินนะครับ ในช่วง เดือนมีนาเมษานะครับผมระหว่างที่ผมเคยไปกู้ยืมนะครับเนาะ จะมีโครงการนะครับผมเขียนโครงการเข้าไปนะครับ เขียนโครงการเข้าไปกับหัวหน้าธกสนะครับ เขียนโครงการเข้าไปพี่น้องเราอยากเลี้ยงหมูเลี้ยงไก่นะครับผมเลี้ยงวัวนะครับผมหรือว่าทำบ้านนะครับผมก็ เขียนเข้าไปได้นะครับผม ถ้าสมมุติว่าผมอยากเลี้ยงหมูของส่วนตัวเองนะครับผมของลูกทุ่งวาฟาร์มเนาะในบุคคลทั่วไปประชาชนทั่วไปนะครับผม ก็เขียนหนังสือ ทำเป็น Excel นะครับพี่น้องครับถ้าเป็น Excel นะครับผมพิมพ์นะครับว่า ต้องการเลี้ยงหมู นะครับผม เลี้ยงหมูนี้มันจะแยกนะครับพี่น้องครับ จะแยกว่าจะเลี้ยงหมูแม่พันธุ์นะครับผมหรือว่าเลี้ยง หมูขุนนะครับ ก็จะแยกกันนะครับผมให้เราเขียนอย่างชัดเจนนะครับผมยกตัวอย่างของผมนะครับ เขียนไปว่า ต้องการเลี้ยงหมูแม่พันธุ์นะครับ เลี้ยงแม่พันธุ์นะครับพี่น้องครับไม่ใช่เลี้ยงลูกขุนเนาะของผมเลี้ยงแม่พันธุ์เขาจะเอาชัดเจนนะครับพี่น้องอย่าไปเขียนแบบก้ำกวมนะครับผมอย่าไปเขียนแบบเลี้ยงแม่พันธุ์และหมูขุนนะครับผมให้เขียนอย่างใดอย่างหนึ่งไปเลยนะครับถ้าจะเลี้ยงหมูขุนก็เขียนไปว่า ต้องการเลี้ยงหมูขุนจำนวนกี่ตัวนะครับ เลี้ยงหมูขุนจำนวนกี่ตัว แล้วก็ ซื้อลูกหมู ทั้งหมดกี่ตัวนะครับ ตัวละเท่าไหร่นะครับพี่น้องครับให้เขาแยกไปเลยนะครับว่า สมมติว่าต้องการซื้อลูกหมูสิบตัวนะครับ เขาเขียนเลยว่าราคาลูกหมูสิบตัวตัวละ หนึ่งพัน บาทสิบ สิบตัวกับ หนึ่งหมื่น บาทนะครับแค่นี้นะครับ ไม่ต้องไปเขียนด้านอาหารใช้เท่าไหร่ยาใช้เท่าไหร่ แล้วก็ค่าไฟค่าน้ำไม่ต้องไปเขียนนะครับผมเขาเขียนไปเฉพาะราคาลูกหมูนะครับผม และอีกอย่างหนึ่งนะครับผมถ้าเลี้ยงแม่พันธุ์นะครับผมเราก็เขียนไปเลย ว่าต้องการเลี้ยงหมูแม่พันธุ์ นะครับ ต้องการซื้อแม่พันธุ์เข้ามาเลี้ยงนะครับผมจำนวนสิบแม่นะครับผม แม่ละ หนึ่งหมื่น บาทนะครับผมสิบแม่เป็นจำนวนเงิน นะครับเป็นจำนวนเงิน หนึ่งแสน บาทนะครับผมเขียนไปแค่นี้นะครับผม อ่าเขียนไปแค่นี้แหละนะครับแล้วก็เอาหนังสือที่เราเขียนนะครับผม ไปปรึกษาหัวหน้าธกสนะครับ เขาก็จะแนะนำเราเองนะครับว่าขั้นตอนต่อไปเฮ็ดจังไดนะครับ อ่าถ้ามีที่ดินที่นานะครับผมก็เอาที่นานะครับผมไปประเมินที่กรมที่ดินนะครับผมกรมที่ดินของจังหวัดนะครับเด้อ ไปประเมินกรมที่ดินเขาก็จะดูว่าที่ดินที่เราไปประเมินนะครับผมมีมูลค่าเท่าไหร่ แล้วก็จะมาคิดกับส่วนที่เราจะกู้นะครับผมอ่าประเมินได้ ประเมินได้สามแสนนะครับผมเขาจะกู้หนึ่งแสนนะครับผม หลังเขาไปประเมินนะครับผมที่ดินมากนะครับผมธกสก็คิดว่าได้นะครับผมผ่านนะครับ เขาก็จะไปเฮ็ดสัญญานะครับผมธกสก็จะนัด ทำสัญญากู้ยืมนะครับผมการกู้ยืมนะครับผมก็จะมีมีเงินสองแบบนะครับผมมีเงินระยะ สั้นนะครับผมแล้วก็เงินระยะยาวนะครับผม เงินระยะยาวเราจะใช้ปีละหนึ่งครั้งนะครับผม และเงินระยะสั้นจะใช้ปีละสองครั้งคือทุกๆหกเดือนนะครับผมเหมือนของผมนะครับผมก็ได้เฮ็ดเป็นเงินระยะสั้นนะครับผมใช้ชำระธกสทุกๆหกเดือนนะครับ อ่า ระยะสั้นระยะยาวก็มีข้อดีและข้อเสียต่างกันนะครับผมระยะสั้นนะครับข้อดีคือสมมติว่าหากู้มาหนึ่งแสนบาทนะครับผมเราใช้ไป อ่าหาหมื่นหกหมื่นนะครับผม เราก็สามารถนำเงินที่เราชำระไปเอามาเวียนเหมือนเครดิตนะครับผมกลับมาใช้ใหม่ได้นะครับผม แต่ถ้าเป็นเงินระยะยาวนะครับผมเราต้องใช้หนี้ให้หมดนะครับผมถึงจะทำการกู้ยืมใหม่ได้นะครับผม ก็ข้อดีข้อเสียประมาณนี้นะครับ อ่าก็เป็นแนวทางนะครับผมพี่น้องครับอีกหนึ่งแนวทางที่จะเป็นต้นทุนนะครับผมสำหรับเกษตรกรที่ต้องการ อ่านำมาเงินเงินนำมาลงทุนนะครับ อ่าส่วนหนึ่งจะเอามาทำเป็นโรงเรือนคอกวัวทำบ้านนะครับผมทำการเลี้ยงหมูเลี้ยงไก่นะครับผม ก็สามารถเขียนจุดประสงค์ความจำนงของเรานะครับผมได้เลยนะครับ เขียนนะครับผมว่าต้องการไปทำอะไรนะครับผมมีมูลค่าเท่าไหร่นะครับผม ประมาณนี้นะครับ ง่ายๆนะครับผมแต่ว่าอาจจะใส่เวลาเนี่ยพี่น้องครับถ้าเรา จะใช้ภายในเดือนสองเดือนนะครับผมเราก็จะวางแผนให้ดีนะครับว่า ควรจะไปยื่นเรื่องในช่วงเดือนไหนนะครับผมแล้วก็เผื่อเวลาไว้นะครับ ก็เป็นแนวทางนะครับผม ทุกปัญหามีทางออกนะครับ นี่แหละครับผมถ้าไม่มีเงินจริงๆนะครับผมไม่มีเงินทุนก็ลองไปปรึกษาธกสได้เด้อพี่น้องเด้ออยากเลี้ยงหมูนะครับผมช่วงนี้หมูกะราคากำลังขยับขึ้นมานิดหน่อยนะครับผม อ่าราคาขยับแล้วนะครับผม เลี้ยงหมูกะใจเย็นๆพี่น้องครับอย่าไปใจร้อนนะครับผมเลี้ยงไปเรื่อยๆนะครับผมจะถูกจะแพงนะครับผมก็เลี้ยงไปนะครับผมถ้ามันถูกแห้งอีหลีนะครับผมเฮา กะเฮานะครับผมพยายามหาวิธีลดต้นทุนประหยัดต้นทุนของการเลี้ยงสุกรนะครับผมหลักๆต้นทุนในการเลี้ยงสัตว์นะครับจะอยู่ที่ด้านอาหารนะครับผมด้านอาหารนี่เป็นหลักเลยนะครับผมต้นทุนหลักๆนะครับผมเลี้ยงสัตว์นะครับเด้อ ถ้ามันถูกจริงๆเฮากะ เฮ็ดให้มันลดต้นทุนประหยัดต้นทุนลงนะครับผมเฮ็ดจังไดเฮาจะอยู่รอดครับ ประหยัดเพื่อสักวันหนึ่งเมื่อหมูเรามีราคาแพงนะครับผมเฮายังมีแม่พันธุ์อยู่นะครับผมเฮาก็ผลิตลูกหมูในท่านการนะครับผมบางท่านนะครับผมเห็นหมูถูกแล้วครับผมใจออกไม่อยากเลี้ยงขายแม่พันธุ์ทิ้งนะครับผม อ่าพอหมูขยับขยายขึ้นหมูแพงขึ้นนะครับก็อยากเลี้ยงกลับไปซื้อแม่พันธุ์ใหม่ที่นี่บ่ทันการพี่น้องแม่พันธุ์ก็แพงนะครับผม บาดนี้การเฮาผลิตลูกหมูมากว่าจะได้ขายกับบ่ทันราคานะครับผมราคาก็ลงอีกนะครับผมก็เป็นการซ้ำเติมของเกษตรกรชาวเลี้ยงหมูนะครับถ้ามันถูกนะครับผมอย่างน้อยๆเลี้ยงหมูขายให้มันได้ทุนนะครับพี่น้อง ขายให้มันได้ทุนอย่าให้มันขาดทุนพี่น้องรอบนี้มันบ่ได้รอบหน้ามันก็ได้นะครับผมเชื่อผมนะครับ อ่าหลักการนี้ผมก็ใส่มาหลายปีแล้วนะครับผมผ่านวิกฤตหมูเป็นโรคหมู อ่าราคาตกต่ำนะครับผมหมูขายบ่ออกนะครับผมต่างๆนานานะครับผม เข้าหลักๆนะครับผมเลี้ยงไว้เลยแม่พันธุ์อย่าให้ขาดคอกนะครับพี่น้องถ้าผู้ใดเลี้ยงหมูต้นน้ำเลี้ยงหมูแม่พันธุ์เนาะ แต่สำหรับผู้ใดนะครับผมเลี้ยงหมูขุน ซื้อลูกหมูเขามาเลี้ยงนะครับผมก็ พูดตรงไปตรงมากับฟาร์ม ต้นน้ำฟาร์มแม่พันธุ์นะครับว่าช่วงนี้หมูถูกนะครับผมก็ขอกัน ขอกันช่วยกันนะครับผม บ่แม่นว่าผู้ผลิตต้นน้ำเขาจะเอาเบิดสุบาทสุสตางค์นะครับผมย่ามหมูถูกก็ถูกย่ามหมูขึ้นก็ขึ้นนำกันนะครับ อ่าอีกอย่างหนึ่งนะครับผมลูกหมูก็ดูแหล่งที่เรา ซื้อประจำใช้ประจำโดยพี่น้องเด้อครับผู้ใดอ่าซื้อลูกเลี้ยงนะครับผมเพราะว่าหนึ่งเราพูดคุยกันง่ายนะครับผมการรับประกันเฮา โอเคนะครับผมอย่าไปซื้อสเปซสปะไม่ใช่ว่าเห็นที่โน่นถูก ก็วิ่งไปซื้อนะครับ อ่าหมองเก้าเคยขายพันสองนะครับหมองอื่นมันขายแปดร้อยเก้าร้อยไปซื้อแปดร้อยเก้าร้อยไม่เลี้ยงนะครับผม หมูตายหมูเจ็บหมูป่วยมากกะ เป็นต้นทุนกำไรเฮาอยู่ในหันนะครับผม อ่าเน้นย้ำเลยว่านะครับผมกรณีนี้ก็ อยู่ที่ไหนเคยซื้อที่ไหนก็อยากให้หักห่วงแหนกันนะครับผมเพราะเนี่ยที่อยู่หมองเก่านะครับพี่น้องเด้อ รับเทคนิคการเลี้ยงหมูหรือว่าคำชี้ในการเลี้ยงหมูนะครับ ก็ฝากไว้นะครับผมสำหรับพี่น้องนะครับผม อ่าอยากเลี้ยงหมูอยากเลี้ยงสัตว์นะครับผมหรือว่ามีโครงการทำอะไร นะครับบ่มีทุนเลี้ยงนะครับผมลองปรึกษาหัวหน้าธกสดูนะครับผมสำหรับท่านสมาชิกที่เป็นสมาชิกธกสด้วยพี่น้องเด้อ อ่าโอเคนะครับมื้อนี้ลูกทุ่งว่าฟังนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องทุ่งวาฟาร์มด้วยนะครับ อยากสอบถามทุ่งวาฟาร์มเกี่ยวกับเรื่องใดนะครับผมหรือว่ามีปัญหา อันไหนนะครับอยากปรึกษาสอบถามก็โทรเข้ามาได้นะครับผมที่นี่นะครับผมเบอร์โทร ศูนย์ หก สี่ สี่ สาม เจ็ด หนึ่ง สี่ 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 นะครับผมยินดีให้คำปรึกษาให้คำแนะนำนะครับผมตลอดนะครับพี่น้องครับ ลูกทุ่งวาฟาร์มวันนี้ก็ กล่าวคำว่าสวัสดีครับ